วันนี้ จากหนองหนองวารินชำราบ มาจากบ้านกลางนากระแส
อ่า มาแล้วความหนัก มาแล้วความหนัก
เอาละครับ
ยกสอง เอกหนึ่งเอกหนึ่ง
คนหนึ่งใช้ลอยคนหนึ่งใช้ส่วนกว้างนะครับ ยอดมนุษย์ วันนี้จะยอดไหมเนี่ยยอดเหมือนชื่อตัวเองหรือเปล่า เทเลยครับแม่
อ่า
ลูกนี้
ยกสองครับวินครับ
เอาเหลี่ยมมาช่วยครับ
วินนี่แดง ยอดมนุษย์น้ำเงิน
เอาละครับวิทย์วิทย์ ดูชื่อใหม่จะใช้ไวกว่าเดิมไหมวิทย์
ครับ
เอาแข้งซ้ายยอดมนุษย์ ไอ้เจ้ายอดมนุษย์นี่ก็ สมัยเป็นเด็กๆนี่ก็เป็นคน เก่งคนหนึ่งเลยนะครับ เอาแข้งซ้ายของวิทย์ เอาจะหักพวงมาลัยเอา เด้งตี เด้งตีเข้าไป ยอดมนุษย์ วิทย์วิทย์ยังเฉยอยู่ วิทย์บอกตีได้ตีไป
หกพันครับคนนี้หกพันครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ทีมงาน โปรโมเตอร์วิจักรคำแดง ทีมงานเสียแขน โอ้ย
โอ้โห
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
ดู
ออกมาช่อยเอฟพับครับ
ซ้ายแล้ววางแข้งขวา ดูครับขวางหน้า ไอ้เจ้ายอดมนุษย์ เปิดเกมแล้วชวนทะเลาะแล้ว ขณะที่วิทย์ยังนิ่งๆอยู่ครับวิทย์ เอาแล้วครับ ทักทาย ยางดู ว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือยางใหม่ๆ
แม่วันนี้มีอดีตมวยดังครับ กันตลักษณ์ศักดิ์สิริชัยครับมาลุ้นมาเชียร์ ทางฝั่งแดงครับ ยกที่สอง
อ่าฝากด้วยนะคะ เสียบูนเพชรเชียงชายขออนุญาตไล่เรียงคู่มวยสี่เมษาคู่สำคัญสำคัญ นี่ เจอกันนะครับพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์สี่เมษา ไปดูค่ะคู่ย้อนยุค ธันวาเล็กชายมีนบุรีเจอกับเดอะซันสอสุวรรณลบหรือว่าราชันสอพานิช เอกหนึ่ง เพชรสมหวังอประเสริฐเจอกับขุนพลน้อยบินอุบล วันพิชิตเสือเก่งเมืองกัน จะเจอกับปานเพชรอภิติศักดิ์โชคนิรันดร์ดาบรันสารคามเจอปันดา ปันดาสิทธิ์ออสพิบูล ฟ้างามสอนนครตูมเจอเพชรบุญชอบสอพาราชพยัคฆ์เดินใต้เกียรติปทุม เจอกับเพชรอนุวัฒน์โนอนุวัฒน์ยิม กรรมการช่องสาม นำทีมโดยโรจนวัฒน์สมศรี สี่เมษา ศึกรวมน้ำใจคนกันทะลักพรกุลดาบรันสารคาม นิวโฮมเฮียเลี้ยงการกุศล
ครับ
นี่กันทะลัก ตลาดเมืองโลด ปั๊มปตทน้ำอ้อ ฝากด้วย
ยกที่สามนะครับแดงนี่วิทย์วินอุบลนะครับส่วนน้ำเงินยอดมนุษย์สอยหาดไทยครับ
ครับ
ครับยกที่สามครับ
ก็
เอกหนึ่งครับเอกหนึ่ง
ผีเสื้อโต้งสาโทเตาโก โกงรุ้งมาดู สาโทโกงรุ้ง ตัวนี้ก็
สีเสื้อมานะผู้สนับสนุนเสียโต้งครับสนับสนุน
ยกสาม
เอาละครับขวาซ้ายถีบล็อกหน้า ทางด้าน วิทย์ว่ายังไงวิทย์
นี่
วิทย์
นี่
ล็อกแล้ววิทย์ตีโต้
มาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
วิทย์เริ่มออกอาวุธเริ่มตีแล้ว
มาแล้ว
เลือดไทยเลือดไทยเลือดไทยครับซุบๆแล้วครับ
ตีแทงซ้าย แล้วขวาของ ยอดมนุษย์
ฤาษีมือสั่นแล้ว
โอ้น้ำเงินนะครับเนี่ยมีตำหนิครับน้ำเงินมีตำหนิครับ
หมอ หมอไม่ครับเลือดหยุด
อยู่ไกลหัวใจอยู่ไกลหัวใจ
เอาละครับ
อ่า ไกลหัวใจ
โดนบวกศอกของ วิทย์เข้าไปไม่เป็นไร
ยกสามครับ วิทย์มีแดง ยอดมนุษย์น้ำเงิน
เอาละวิทย์เริ่มขยับบ้างครับตอนนี้ วิทย์เริ่มขยับเดิน ซ้ายเข้าไปก่อนมีศอกบวก เอาละครับวิทย์ ตีโอ้
ดูเอกหนึ่ง้
ยอดมนุษย์โอ
เอกหนึ่งชอสตวัฒน์อำเภอน้ำยืน
เอาละครับดูต่อครับไอ้เจ้าวิทย์ตอนนี้ เดินมาเห็นเลือดไม่ได้ครับนี่
วิทย์วิทย์มีแดง
ฉลามได้
ยอด มนุษย์น้ำเงิน
ฉลามจะข่าวเลือดแล้วเดินใส่แล้ววิทย์
อุ้ย
แล้วซ้าย เข้าไป หักมา ลงล่างของพิวิทย์ เอาแล้ว เอาแล้วครับโยกเข้าไป ไอ้ยาวๆ
โอ้ยจับตาให้ดี
ขยับ
จับตาให้ดี
โยกไปแล้วก็ โต้มาด้วยแข้งขวา
เอายกสามเอกเลย
วิทย์ขยับเข้าไปช้าๆยาวๆเดินปลายเท้า ถีบ พยายามจะบวกด้วยหมัดครับ ยอดนักชกทอง ยังคงบังอยู่ครับ
แดงนี่ก็ถือว่าทีมงานใหญ่ครับส่วนน้ำเงินนี่มีไอ้เจ้าแก้วฟ้าครับ
เออ
มีรายการชกวันที่เก้าด้วยกับ เอกลักษณ์
เปิดยกนี้ไอ้เจ้าวิทย์เดินออกอาวุธ เสียมืดแหลมทองคุณบุญหยัดศรีธัญรัตน์
โอ้
กำนัน
โอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยครับ
บอกแล้ว
นี่ครับ
จับตาให้ดีช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลย
ลูกนี้นะครับ
โอ
ลูก
้
ลูกเพชรจรัญทำเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้
เอาเอา
เอา
แลกแล้วทีนี้
มาดิ
แลกแล้วโอ้โหขึ้นไป
โอ้
เอ้ยมันฟันยังไง้
โอ
ฟันยังไงฟันแล้วนั่งแบบ
โอ้
เหมาะเหม็งเลยครับ
เออ นางเจ้าโคแล้วนะบอก โอ้คุณพระระฆังมาช่วยกัน
โอ้โห
เดี๋ยวตามกันสี่กับห้า
ไหนอ่ะเสียแผน
อะไรก็ยังไม่แน่
เสียแผนเสียแผนไปไหนแล้วเสียแผนโอ้โหคาถา
จากที่อุบล
ได้มาได้ได้มาหนึ่งอ่าไหนจ่าติ๊กโอ้นี่จ่าติ๊กอุบลครับ
นานไง เออจากที่อุบล กองเชียร์ฝั่งแดงด้วยวันนี้
ไม่ทราบว่ามาเชียร์ใครครับจ่าติ๊กอุบล
อืม โอ้ต่อไปน้องแชมป์กับก้องสยามไง้
โอ นี่ทราบข่าวว่าน้องแชมป์ไปซ้อมอยู่จ่าติ๊กอุบลเลยครับ
ครับผมอืม
ไล่จากบนลงล่างเลยนะครับน้องแชมป์ก้องสยามยอดยาเขียวรุ่งตะวันและขุนพันเพชรกีบผาครับ
สี่เอกต่อเนื่อง
เอาละครับดูว่ายอดมนุษย์ทำการบ้านนะครับ เจอปักษาแหวกรังเจอ นี่ครับพักมาลาเข้าไป
เหลือสี่กับห้าค่ะ
อีกสองยก
ไม่ประมาทอะไรก็เกิดขึ้นได้
อีกสองยกนะครับ อย่างน้อยนี่ได้มาหนึ่งนับนะครับ โปรโมเตอร์วินหยัดแดงน้ำเงินนี่ทีมงานสอเอกพาพันเสียโต้ง
ป๋าเอกป๋าเอก
เออเสีย
กุหลาบขาว
เสียโต้งสาโทโกกุดนะครับ แก้วฟ้าน้อยครับ
มีฉีดไหมห้าพันบอก
อ้าวมีฉีดมีฉีด
ห้าพัน ห้าพันยาฉีดน้ำเงิน
โอ้โห
คลินิกไหนคลินิกไหน
อ่าจำชื่อเอาเองนะอ่า ยาฉีดห้าพัน ยกต่อไปยกสี่ ดูว่า ยาฉีดจะเป็นยังไงตาม
เอาละครับพยายามจะขออีกแผลหนึ่งครับแม่
เอาเลย
วิทย์
ยกสี่ น้ำเงินมียาฉีด
เอาละครับ
เอาเลย
อ่ะ
ห้าพัน
เอาให้ยาออกฤทธิ์ไปเลย
เอาเลย
เอาจะออกไม่ออก
แดง วิทย์น้ำเงินยอดมนุษย์
จะออกฤทธิ์หรือไม่อ่ะมาดูกัน ยอดมนุษย์ เอาละครับสู้เร่งตีแล้วครับ
เอาเลยเอาเลย
ยอดมนุษย์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับยอดมนุษย์
เออสองยกที่เหลือ
ยังเหลืออีกสองยกครับยังมีเวลาครับยังมีเวลา
เออ ยาฉีดก็มาแล้วห้าพัน
เดิน
ทำได้ทำเลย
ยอดมนุษย์แข้งซ้ายโอ้โห
โอ้อุ้ยอุ้ย
แข้งซ้ายแข้งนี้น่าเกลียดน่าชังเหลือเกินครับของไอ้เจ้าวิทย์เอามีสองมาบวกคืน
เออ อย่าเพลินนะอย่าเพลิน
ดูครับปักลงมา กักเอาไว้กันตั้งกำแพง ที่ยอดมนุษย์ นี่ครับแข้งซ้ายวิทย์ ถีบ ยอดมนุษย์พยายามจะเข้าให้ถึงตัว เอาละครับจุดหมายปลายทางของยอดมนุษย์คือเข้าไปคล้องทอง
อ่า เดี๋ยวนี้ยกสี่นะ
แต่ว่าไอ้เจ้าวิทย์เดิน
วิทย์อยู่แดงยอดมนุษย์น้ำเงิน
ไอ้เจ้าวิทย์ไม่ให้
ยาฉีดยาฉีดห้าพัน
ไม่ให้ของง่ายๆเดินถีบ
ยกสี่ แดงกลางมีหกพัน น้ำเงินมียาฉีดห้าพัน ดูแล้วอ่า
เอา
โอ้
โอ้
นี่
โอ้
ยุติเลยครับ
ยุตินะครับอ่าไม่บอบช้ำอ่า
เป็นเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ
ไหนไหนเจ้าของคาถาอยู่ไหนเจ้าของคาถา
โอ้
โอ้โห
ชูมือก่อนจ้า
แม่ไม่น่าเชื่อครับ
ขอโทษขออภัยกันครับอ่า เรานี่คือกีฬาของลูกผู้ชาย ไปครับวิทย์ บินอุบลหรือ